ยามเยาว์เห็นโลกแสนสนุก ยามหนุ่มสาวก็หลงสุขค่ำเช้า ยามกลางคนก็เห็นสุขเห็นทุกข์คละเคล้าปนกันนอ ยามแก่ง่อมจึงรู้เคล้าโลกล้วนอนิจจัง ใกล้สิตายแล้วจังโอ้อาวหาบุญหาธรรมไปเดี๋ยวได้บาดนี่ งงกเงินเงินเศร้าหยุ่งเศร้าใหญ่แต่ยังนมผัดข้ามวน เฒ่ามาผัดอยากได้บุญไว้บาทนี่ ก็ยังบ่สายยังไม่สาย ปลูกจิตใจของเราให้มันมีศีลมีธรรม เมื่อตายไปแล้วใจมันไม่ได้ตายด้วย จึงบอกว่าปลูกจิตใจปลูกสำนึกนั้นคือปลูกวิญญาณ เมื่อเราตายเขาหามเราไปเผาตั้งแต่ร่างกายนี่ใจไม่ได้ถูกเผาด้วย มันจะไปต่อใหม่อีกเหมือนเทียนสองเล่ม เล่มหนึ่งถูกจุดใต้ ไหม้ลงไป ไหม้ไส้ลงไปไหม้เทียนไหม้ไขลงไป จวนจะหมดลิบหลีลิบหลี เอาเล่มใหม่มาจุดต่อ ไฟก็ลุกขึ้นที่เล่มใหม่ เล่มเก่าก็มาลายสิ้นหมดไปทั้งไส้ทั้งเชื้อทั้งไฟ แต่ไฟไม่ได้ดับ ไฟก็มาลุกโพลงขึ้นอีกกับเทียนเล่มใหม่ เปรียบเหมือนวิญญาณจากร่างนี้คือจากเทียนเล่มนี้ วิญญาณนั้นเหมือนดวงไฟ ภาษาพระพุทธเจ้าท่านเรียกเป็นกระแส วิญญาณโสตัง นะ อุปยโตอัปโภชินทัง กระแสแห่งวิญญาณยังไม่ขาดสิ้นโดยส่วนสอง ยังไม่ขาดจากชาตินี้ยังไม่ขาดจากชาติหน้ายังแอบอิงอาศัยยังแอบอิงอยู่ในบุญในบาป ถ้ามันขาดก็คือความเป็นพระอรหันต์ วิญญาณพระอรหันต์ขาดสิ้นกระแส จึงมีคำว่าวิญญาณโสตัง อุปโภชินทัง นิพพายติ กระแสแห่งวิญญาณขาดสิ้นโดยส่วนสอง ก็นิพพาน ชาตินี้ อิทะโลเกปะระโลเกนะอุปทยิสามิ ไม่ยึดมั่น โลกนี้ไม่ยึดมั่นโลกอื่น